ก่อนที่เรานะคะจะไปดูวิธีการใช้งาน Shopeepay กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่า Shopeepay คืออะไรนะคะ ตรงนี้นะคะหมูก็อ้างอิงจากแอป Shopee เลยนะคะ เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะสำหรับใครที่เหมือนแบบยังงงๆยังไม่เข้าใจว่า Shopeepay คืออะไรนะคะ Shopeepay ก็คือเป็นกระเป๋าเงินออนไลน์นะคะ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นการเติมเงินของเรานะคะ โอนเข้าไปในระบบ Shopeepay นะคะ ซึ่งเงินนี้ก็จะอยู่ในแอป Shopee นั่นเอง สมมติว่าเวลาที่เราจะซื้อของสักอย่างหนึ่งเราก็เอาเงินนี้นะคะ เอาเงินที่เราโอนเข้า Shopeepay เนี่ยสามารถ ใช้เงินตรงนี้ซื้อของผ่านแอป Shopee ได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ซึ่งมันจะง่ายกว่าระบบ Mobile Banking หรือโอนผ่านธนาคารนะคะ ตามที่ Shopee เขาแจ้งเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูวิธีการเปิดใช้งาน Shopeepay หรือว่าการสมัคร Shopeepay กันนะคะ อันนี้เหมือนเดิมเลยหมูก็อ้างอิงจากแอป Shopee นะคะ โอเค เริ่มแรกนะคะ พอเรากดปุ่มเปิดใช้งานแล้วเขาก็จะขึ้นหน้านี้มานะคะ ให้เรากดลงทะเบียนได้เลย ต่อมานะคะก็พอกดลงทะเบียนแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วก็จะมีรหัส OTP เด้งมาที่เครื่องเรานะคะ พอกรอกเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เรานะคะ ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะคะ ตรวจสอบใบหน้าสแกนใบหน้านะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็กรอกรหัสหลังบัตรประชาชน วันเกิด ชื่อที่อยู่ณปัจจุบัน แล้วก็ที่อยู่ตามบัตรประชาชนตามภาพเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเลยนะ จากนั้นนะคะก็ให้กำหนดรหัสผ่านนะคะ เวลาที่เราจะจ่ายเงินเนาะ เพื่อนๆก็สามารถกำหนดรหัสผ่าน 6 หลักได้เลย ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยการยืนยันตัวตนนะคะ พอ Shopee เขา ระบุว่ายืนยันตัวตนเราสำเร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเปิดใช้งานระบบ Shopeepay ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ การจ่ายเงิน Shopeepay ผ่านแอป Shopee ทำยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรานะคะกดสินค้าใส่ตะกร้าเลยนะคะ สมมติว่าเรากดสินค้าใส่ตะกร้า เราก็พร้อมที่จะชำระเงินแล้วใช่ไหมเอ่ย ก็กดเข้าไปที่รถเข็นได้เลย แล้วก็ทำการสั่งซื้อสินค้าได้เลย ตรงนี้นะคะ ใครมีโค้ดส่วนลด มีคอยมีโค้ดก็สามารถใช้ได้เลย แต่ว่าหมูไม่ได้มีโค้ดหรือมีคอยใช้นะคะ หมูก็จะกดชำระเงินได้เลย พอเรากดชำระเงินมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหมูขอเปลี่ยนที่อยู่นิดนึง โอเค ทีนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงมาเลย สมมติว่าเราพร้อมที่จะชำระเงินแล้วนะคะ ด้านล่างสุดนะคะ จะมีหัวข้อวิธีการชำระเงินค่ะ แล้วก็ด้านขวามือนะคะที่เหมือนจะเป็นลูกศรนะคะ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนการชำระเงินนะคะ จะเห็นว่า Shopeepay ตรงนี้นะคะ อยู่บนสุดเลย ทีนี้เนี่ยเผอิญว่าหมูนะคะ ได้มีการสมัครระบบ Shopeepay ไว้แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยเปิดใช้งานระบบตรงนี้นะคะ สังเกตคำว่าเติมเงินตรงนี้ ถ้าเกิดใครนะคะยังไม่เคยเปิดใช้งาน มันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เขียนว่าเปิดใช้งานตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานก็กดปุ่มเปิดใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการสมัครตามระบบได้เลย มีการถ่ายบัตรประชาชน แล้วก็กรอกรหัส หลังบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ทำตามระบบ ขั้นตอนไม่ค่อยยุ่งยากนะขั้นตอนเขาไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ สมัครแป๊บเดียวแล้วก็สามารถใช้ได้ทันทีเลยนะคะอ่ะ สมมติว่าเพื่อนๆนะคะ สมัครเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็พอสมัครเสร็จปุ๊บ เราก็กดมาที่รถเข็นตะกร้ารถเข็นเหมือนเดิม แล้วก็ทำการสั่งซื้อสินค้าจนมาถึงหน้านี้ได้เลยนะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเขาให้ขึ้นว่าเติมเงิน เนื่องจากว่าเงินในบัญชีของหมูตอนนี้นะคะ เงินใน Shopeepay หมูมีอยู่แค่ 29 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเงินมันไม่พอสำหรับการชำระเนาะ ให้เรากดเติมเงินได้เลย พอกดเติมเงินนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีราคาให้เราเลือกว่าเราจะเติม 300 500 700 1,000 ตรงนี้ก็แล้วแต่เราทีนี้หมูจะเลือกแบบ 300 บาทนะคะ วิธีการชำระเงินนะคะ ก็ด้านล่างเลย เขาจะให้เราเลือกช่องทางการชำระเงินตรงนี้ แล้วก็กดไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะว่าเพื่อนๆอยากจะชำระเงินโอนเงิน 300 บาทตรงนี้ เข้ามา Shopeepay ผ่านช่องทางไหนสะดวกแบบไหนเพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ แต่ว่าหมูจะเลือกเป็น Mobile Banking Mobile Banking เขาก็มีให้เลือก 2 ธนาคารก็คือโอนผ่านกสิกรหรือว่าธนาคารกรุงเทพนะคะ หมูเอาเป็นกสิกร เสร็จแล้วก็กดยืนยัน แล้วก็กดชำระเงินตอนนี้ได้เลย ทีนี้นะคะเขาก็จะทำการเชื่อมไปยังแอป กสิกรที่เราเลือกไว้นะคะ กดเปิด 300 บาทค่ะ กดไปได้เลย เสร็จแล้วก็ขึ้นหน้านี้นะคะ ก็กดยืนยันการชำระเงินเช็คยอดเช็คบัญชีให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ายอดตรง 300 บาทก็กดยืนยันได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็ใส่รหัสค่ะ เขาก็จะขึ้นนะคะว่าคำขอการเติมเงิน 300 บาทเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับสู่หน้า Shopee ได้เลย นะคะ ทีนี้พอมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราปิดแอปทั้งหมดออกไปเลย แล้วก็เข้า Shopee ใหม่ค่ะ โอเค ทีนี้ นะคะ เราก็จะกลับมาสู่เหมือนหน้าเริ่มใหม่เลย สั่งใหม่ค่ะ ชำระเงินใหม่นะ เปลี่ยนที่อยู่อีกทีนึง โอเค ทีนี้วิธีการชำระเงินข้างล่างนะคะ สังเกตนะ เราก็กดเข้าไปได้เลย ทีนี้นะคะ ยอดเดิมหมูมีอยู่ 29 บาท ทีนี้เติมเงินเสร็จแล้วเรียบร้อย ยอดก็เป็น 329 บาทแล้วเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็กดคลิก Shopeepay ได้เลยนะคะ แล้วก็ยืนยันค่ะ ว่าเราจะจ่ายเงินผ่าน Shopeepay เสร็จแล้วกดสั่งสินค้าค่ะ แล้วก็เช็คยอดอีกทีนึงนะคะ สมมติว่ายอดตรงกดชำระได้เลย แล้วก็ใส่รหัสนะคะ ตอนที่เราสมัครไว้ตอนแรกนะ เสร็จแล้วเรียบร้อย จ่ายตังค์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็กลับไปที่หน้าการซื้อของฉันได้เลย เพื่อเช็คนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ข้อดีของ Shopeepay นะ สมมติว่าเราจ่ายไปปุ๊บผ่าน Shopeepay นะคะ จะบอกว่าเราไม่ต้องรอการอนุมัติใดๆเลยนะคะ บางทีเราโอนผ่านธนาคารใช่ไหมคะ เราจะต้องอาจจะใช้เวลารอประมาณ 15-20 นาที แต่ถ้า Shopeepay นะคะ คือการชำระเงินสำเร็จทันทีเรียบร้อย โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะ วิธีการเช็คยอดเงินคงเหลือใน Shopeepay นะคะ ว่าเราเหลือยอดเงินเท่าไหร่ เราใช้เงินไปเท่าไหร่นะคะ ดูยังไงนะคะ เริ่มเลยนะคะ จากที่เราเปิดแอป Shopee มาแล้วนะคะ ให้เรานะคะ คลิกที่คำว่าฉันนะคะ มุมด้านล่างขวามือได้เลย คลิกฉันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะ เลื่อนมาตรงหัวข้อ My Wallet ค่ะ ทีนี้นะคะ ตรง My Wallet เขาก็จะโชว์ยอดของ Shopeepay Shopee Coin นะคะ เราก็คลิกไปที่ Shopeepay ได้เลย พอกดเข้ามานะคะ เขาก็จะขึ้นยอดเงินคงเหลือของหมูเหลืออยู่ 219 บาท จากที่สั่งซื้อสินค้าไปเมื่อกี้เนาะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ หน้านี้นะคะ สามารถเติมเงินสแกนจ่ายได้เลย ทำได้ที่หน้านี้เลยนะคะ ส่วน S Pay Later ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ระบบผ่อนผ่าน Shopee นะคะ อย่างเช่นเหมือนแบบเราซื้อของที่มีมูลค่าเยอะๆ หรือแบบซื้อมือถือ ซื้อแท็บเล็ต ซื้อ iPad แบบว่าหลักหมื่นขึ้นไปประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถ ผ่อนกับ Shopee ได้นะคะ โดยเปิดการใช้งาน S Pay Later ตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งหมูก็ยังไม่ได้เปิดระบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากเปิดระบบ S Pay Later หรือว่าระบบผ่อนผ่าน Shopee นะคะ ก็สามารถคลิกปุ่มเปิดใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะก็จะเป็นรายละเอียดนะคะสำหรับการชำระเงิน วันที่เราชำระเงิน เติมเงินมาเท่าไหร่นะคะชำระไปเท่าไหร่ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเช็คดูรายละเอียดในหน้า Shopeepay หน้านี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการเช็คยอดเงินนะคะของ Shopeepay นะคะ ซึ่งหมูจะบอกว่าตอนนี้นะคะ คนส่วนใหญ่นะคะเขานิยมชำระเงินผ่าน Shopeepay กันทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่า Shopee นะคะเขาแจกสิทธิประโยชน์พิเศษนะคะให้กับคนที่ชำระผ่าน Shopeepay นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแจกโค้ดส่งฟรี หรือว่าแจก point แจก coin ลดเปอร์เซ็นต์ลด 10% ลด 20% นะคะ ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่ดีมากๆนะคะ คนก็เลยช่วงนี้นะคะคนก็เลยนิยมจ่ายผ่าน Shopeepay กันทั้งนั้นเลยนะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าใครกำลังสนใจที่อยากจะเปิดใช้งานแบบ Shopeepay นะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ